เดยองถ้าจะอยู่บาร์ซ่าต่อเหมือนกับต้องลดค่าเหนื่อย ลง ซึ่งจริงๆเดยองอ่ะ2 ปีที่ผ่านมาเขารับค่าเหนื่อยแบบไม่เต็มมาตลอดอยู่แล้วนะ
คำว่าไม่เต็มคืออะไร
เพราะว่าบาร์ซ่า ไม่เต็มคือตอนที่มีปัญหาเรื่องโควิดอ่ะสโมสรขอให้นักเตะบางคนอ่ะรับลดค่าเหนื่อยลงก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาจ่ายทบให้ทีหลัง
อืม
เหมือนกับ2 ปีเนี้ยรายได้สโมสรมันหายมีปัญหาเรื่องการเงินขอจ่ายค่าเหนื่อยในระดับที่แบบอาจจะแบบ
อืม
60-70% ก่อน 50% ก่อนแล้วเดี๋ยวไอ้ส่วนที่หายไปอ่ะจะมาจ่ายเป็นเงินก้อนหรือจ่ายมาจ่ายทบให้ทีหลัง ซึ่งตอนเนี้ย ตามข่าวนะเงินก้อนนั้นบาร์ซ่ายังไม่ได้จ่ายให้เดยองเลย แล้วเหมือนกับตอนนี้บาร์ซ่าต้องการขายเดยองทิ้งแล้วตัดก้อนเนี้ยทิ้งไปเลย
อืม ทิ้งไปอืม
ตัดก้อนนี้ทิ้งไปเลยแล้วก็คือปล่อยให้เดยองไปหรือไม่ก็อาจจะเอาไอ้ก้อนเนี้ยไปบังคับให้ทีมใหม่อ่ะจ่ายแทนอะไรประมาณอันนี้คือตามข่าวหลายๆสื่อนะอันนี้แบบต้องบอกก่อนว่ามันมีจริงบ้างไม่จริงบ้างลองอันนี้ฟังหูไว้หู
โอ้ช่วงนี้ข่าวเดยองนี่แม่งมาอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
ข่าวเดยองมันเยอะมากแต่นี้พยายามรวบพยายามรวมๆมาแล้วมาลองเอามาสรุปให้ฟังดูว่ามันประมาณนี้
อือฮึโอกาสที่เชลซีจะได้เดยองไปนี่มีโอกาสสูงไหม
มีเพราะตอนเนี้ยเหมือนกับไอ้ข้อเสนอล่าสุดที่แมนยูยื่นไปอ่ะไอ้60 บวก 20อ่ะ เอ้ยไม่ใช่60 บวก 20 60 บวก 25เหมือนมันยังไม่ค่อยถูกใจบาร์ซ่าบาร์ซ่าอยากได้75 บวก 10มากกว่า
อืม
คือ75ไอ้ก้อนไอ้ตัวเงินก้อนแรกมันคือเงินการันตีนึกออกปะเหมือนแมนยูยื่นไป60 บวก 25หรือไม่ก็ 65 บวก
อืม อืม
20นั่นแหละประมาณเนี้ย
อืม
บาร์ซ่าอยากได้เงินการันตีมากกว่านี้อยากได้การันตีแบบ70ไม่ก็75ไปเลยแล้วก็ไอ้ add-on อ่ะเอาแค่เหลือประมาณสัก10หรือ15ล้านพอ
อืม อืม ไอ้ของที่จะได้หรือไม่ได้ว่าอีกทีนึงแต่75เนี่ยขอหลักๆเอามาก่อน
ใช่ขอหลักๆก่อนใช่
อืมถ้าไม่ได้มารู้สึกไงสำหรับแฟนบอลแมนยู
ตอนนี้เหมือน เชื่อว่าด้วยคุณภาพของเดยองอ่ะจากเท่าที่เห็นจากที่เคยเห็นเล่นให้บาร์ซ่าเล่นให้ฮอลแลนด์อ่ะ ใช้คำว่ามันดีกว่าที่มีอยู่แน่นอน เอางี้แล้วกัน
<chuckles>
มันดีกว่าที่มีอยู่แน่นอนอันนี้กล้าการันตีกล้าเอาหัวเป็นเดิมพันเลยว่ามึงดีกว่าที่มีอยู่แน่นอน
เออ เออ เออ
แต่ถามว่ามันจะดีขนาดไหนอ่ะ ตอบไม่ได้ว่ะเพราะว่าหลายๆคน ที่ว่า ดี อย่างป็อกบ้าตอนอยู่ยูเว่อะที่ว่าแม่งนี่คือสุดยอดมิดฟิลด์ของโลกอ่ะ
เออ
แต่พอมาอยู่แมนยูด้วยสภาพแวดล้อมนักเตะที่ไม่เอื้อต่อเขาอย่างเงี้ย มันก็ไม่ดีแต่ในเคสเดยองอ่ะส่วนตัวนะเชื่อว่าโอกาสดี
อืม
มากกว่าไม่ดี
อืม
โอกาส work มากกว่าไม่ work เพราะว่า อย่างน้อยเทนฮากเคยร่วมงานกันมาเคยใช้งานกันมาแล้วก็ไหนๆเขาก็ยังมีคนที่เล่นคู่กันมาก็คือฟานเดอร์เบก
อืม อืม
อย่างน้อยถ้ามึงคิดอะไรไม่ออกมึงก็ส่งสองคนนี้แม่งลงไปเล่นพร้อมกันนะ
อ่า เออลืมว่ะว่าเรามีฟานเดอร์บีกอยู่นี่หว่า
เรามีฟานเดอร์เบกอีกคนนึง
เออกองกลางเออลืมเลยลืมตัวนี้ไปเลยยังไงก็ตามอีริกเซนฟานเดอร์บีกบูโน่
ใช่ถึงบอกไงว่า
เฟสแม็กโทเดยองโอ้โห
ขาดตัวรับตอนเนี้ยแต่เดยองก็ยังไม่ได้นะอย่าลืมเอาเดยองมาก่อน
เออ ยัง ไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ตอนแรกอ่ะวี
ไอ้คิสซี่อะได้ไอ้คิสซี่ที่จะไปบาซ่าได้
ฟองเคซี่อย่างนั้นอ่ะอยากได้
เออ
เนี่ยตอนแรกอ่ะดิวเดยองอ่ะถ้า week ถ้าจำไม่ผิด week ที่แล้วหรือไม่ก็2 week ที่แล้วพูดไปว่าตอนนั้นน่ะมัน85หรือ 90% แล้วแต่ตอนนี้ส่วนตัวมองว่าดิวเดยอง
อืม
50-50 แล้วนะ คือลดลงมาแล้วมันเหลือแบบ
อืม
50-50 ที่ว่าเนี่ยคือ50มาอีก50เนี่ย น่าจะอาจจะไปเชลซีนะไม่ใช่อยู่บาร์ซ่าต่อด้วยนะ
โหแม่งถ้าเดยองไปเชลซีเนี่ยพี่แฟนหงส์นี่แม่งหัวเราะกากเลยนะล้อชิบหายวายป่วงเลยนะ
โอ้โหเรียบร้อย
มีข่าวแม่งแต่ก่อนปิดฤดูกาลอ่ะ
จมดินน่ะบอกเลยว่าจมดิน
มีข่าวพร้อมกับเทนฮากเข้ามาพอดีแล้ว
ใช่
ถ้าไปอยู่เชลซีนี่โอ้โห
ก็เท่าไหร่แล้วว่า แมนยูมีข่าวกับเดยองตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนนี่ต้นเดือนกรกฎาคมแล้วเดือนนึงเต็มๆแล้วอ่ะ
เออ ตั้งแต่ยังไม่ปิดลีกเลย
ใช่ มีข่าวมาตลอดตั้งแต่เทนฮากเข้ามาปุ๊บก็มีข่าวกับเดยองเลยอ่ะนี่ยังไม่ได้ตัวเลย
เออ ถ้าในกรณีไม่ได้เดยองจริงสมมติไม่ได้เดยองจริงเนี่ย
ยังไม่
ใครที่ถ้าเทนฮากต้องการคนที่จะมาทำหน้าที่เดียวกับเดยองเนี่ยมันควรจะเป็นใคร
เนเวส
อืม
ก็ต้องดูว่าแต่เนเวสอ่ะค่าตัวเขา ตีไว้70ล้านปอนด์ไง ถ้ามึงจะซื้อเนเวส70ล้านปอนด์จริงมึงเอา70ล้านปอนด์เนี้ย ก็ยื่นให้บาร์ซ่าไปเลยเพราะมันมากกว่าที่มึงยื่นให้เพราะตอนเนี้ยแมนยูอ่ะยื่นไปประมาณ
เออ คือ เสียมากเสียยากเสียยากเสียง่ายไอ้คำ
นะไอ้คำนั้นแหละ
อะไรอย่างนั้น
ไอ้คำนั้นเลยอ่ะ
อะไรคือมึงก็เอาถ้ามึงจะเอาจริงๆคิดว่าเป็นหัวใจหลักจริงแล้วมึงไปเอาโค้ชคนนี้เข้ามาแล้วอ่ะ คือมึงได้อีริกเซนมาฟรีอ่ะเข้าใจป่ะมึงได้อีริกเซนมาฟรีมึงได้มาเลเซียมา15 ล้านมึงยังไม่ได้ใช้เงินเลยนะ
ไม่หรอก แต่อย่างที่บอกตอนเนี้ยดิวเดยองมันมั่วซั่วตัวเหลงพันอีลุงตุงนางพันอะไรกันแบบมันแบบค่าเหนื่อยก็ยังได้ไม่เต็มไอ้ค่าเหนื่อยที่บาร์ซ่าค้างก็ยังไม่ได้รับ
อืม
ถ้าจะอยู่ต่อต้องลดค่าเหนื่อย แล้วไอ้เงินก้อนนั้นล่ะถ้ากูอยู่ต่อกูจะได้ไหมแล้วก็แล้วถ้ากูย้ายไปแมนยูไอ้เงินที่มึงค้างกูอยู่เนี่ยมึงจะจ่ายไหม
อืม อืม
หรือแมนยูต้องเป็นคนจ่ายแทนอะไรมันแบบมันคือแบบตามข่าวแล้วตอนนี้มันแบบมัน อีลุงตุงนางมากอ่ะ
ไม่หรอกคือถ้ารอไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วแม่งมาซื้อตอนท้ายอย่างที่ก้องบอกประเด็นเดียวกันคือว่าแล้วมึงจะเข้ากับทีมได้ซ้อมได้อะไรยังไงหรือนักเตะคนนี้คือสามารถลงเล่นได้เลยมาเสร็จแล้วเล่นได้เลยเหรอหรือว่ายังไง
แมนยูสไตล์มันเป็น แมนยู ก็เนี่ย pre-season นัดแรกเตะวันที่12นี้แล้วอ่ะ เนี่ยวันเนี้ยทีมแมนยูต้องออกเดินทางมาไทยแล้วอ่ะก็เนี่ย
อืม เออ
ดีลเดยองยังไม่จบเลยแล้วเมื่อไหร่เขาจะได้ pre-season เมื่อไหร่เขาจะได้ลงซ้อม
เออ อืม เออ
อันนี้กรณีได้ตัวนะไม่พูดถึงไม่ได้นะเพราะว่าถ้าไม่ได้อ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะและอีกหลายตัวถูกไหมและอีกหลายตัวถ้ามึงจะไปลุยซีซั่นใหม่เนี่ยถึงตอนเนี้ยเดือนนึงมึงควรซ้อมด้วยกันแล้ว
ใช่และ ลง ก็เนี่ยแล้วถ้ามึงก็คิดดูถ้ามึงไม่ได้ ถ้าคุณแมนยูไม่ได้ตัวเดยอง แล้วคุณต้องไปเปิดดีลอื่น
อืม
แล้วเมื่อไหร่จะได้ตัวคนนั้น
อืม อืม
นึกออกไหมก็เนี่ยเดยองมึงดีลมาเดือนหนึ่งมึงยังไม่ได้เลย แล้วถ้ามึงแห้วปุ๊บ มึงไม่ได้ปุ๊บ มึงต้องไปเล็งเนเวส ต้องไปเอาเหลือใครให้เล็งอีกวะเนี่ย แม่งแทบไม่เหลือใครแล้วนะ
เนเวสตัวเดียวแหละณตอนนี้ยังไม่มีตัวอื่นเข้ามา
เออเหลือเนเวส แล้วมึงต้องไปดิวเนเวส แล้วโดนอ่ะ แล้วเราคอยดูนะ ตอนแรกวูฟตั้งไว้70 ล้านใช่ไหม
อืม
ถ้าแมนยูแม่ง เขาเรียกว่า desperate อ่ะ หมาจนตอกอ่ะ ถ้าหมาจนตอกปุ๊บ
มันหนักอยู่แล้ว
ถ้าไม่ได้เดยองอ่ะ มึงหมาจนตอกไปหาวูฟอ่ะ วูฟไม่ให้มึงแล้วนะ70อ่ะ วูฟแม่งเอา 80แล้ว
ถูก คือแล้วถ้าไปเอากองเต้มาเนี่ยคุณก็ต้องโดน 50-60 ล้านอยู่แล้ว
เออ โดน 50อ่ะ เออ
ถูกไหมมันก็โอ้โห คือล่าสุดที่ได้ยินข่าวเดยองจะมามันมาจากเขาบอกอะไรนะไทม์หรืออะไรวะที่แบบสำนักข่าวเชื่อถือได้ว่าทุกอย่างจบหมดแล้วอีกแป๊บหนึ่งเชลซีจะเอาอีกแป๊บหนึ่งโจลาปาต้าบอกว่าไม่เอาแล้วถ้าคุณจะอยู่ต่อคุณลดค่าเหนื่อย
ใช่ถึงบอกว่าข่าว tier หนึ่งอ่ะ มันก็ยังฟังได้ เพราะว่าเขาก็มีข้อมูลจริงว่า โอเค เดยองพอแต่ว่าแต่ต้องสังเกตนะ ข่าว tier หนึ่งเขาจะรายงานเหมือนกันหมดว่าหนึ่ง บาซ่าพร้อมปล่อย ไม่ได้อยากขาย
อืม
แต่พร้อมปล่อย
อืม อืม
เดยองไม่อยากย้าย แต่ก็พร้อมย้าย
อืม อืม
นึกออกไหมส่วนแมนยูยื่นข้อเสนอไปแล้ว เท่าที่ตามข่าวก็คือประมาณ 65 บวก 20 ซึ่งบาซ่าโอเคกับอันนี้แล้ว ยังไม่ค่อยถูกใจมากแต่คือโอเคแล้ว
อืม
แต่ถ้ามันมีข้อเสนอที่ดีกว่ามา เช่นสมมุติเชลซีมาถึงปุ๊บ
80
กูให้เลย 80 ล้านยูโรไม่ต้องมี
จบ
add-on 80 ล้านยูโรจบ อย่างเงี้ยบาซ่าอาจจะปรับ
ไม่ แต่อย่างที่เราคุยกันมาบอกว่าเดยองก็บอกว่าถ้ามาอังกฤษไม่แน่ใจว่าข่าวลือหรือข่าวจริงว่าก็อยากจะมาเล่นกับเจ้านายเก่า
พลิก
ถูกไหม
ก็อันนี้หลายสื่อเขาก็รายงานว่าแต่เดยองก็เลือกแล้วว่าถ้าจะย้ายก็อยากมาแมนยูเพราะอยากเล่นกับเทนฮาก
ปัญหามันก็คือความจริงใจของบอร์ดสโมสรแมนยูว่าคุณจะทุ่มได้เท่าไหร่แต่ปัญหามันก็กลับมาที่เดิมที่เราเคยบ่นกันว่าเฮ้ยแล้วตกลงเราจะทุ่มอย่างนี้กับนักเตะทุกคนหรือเปล่าวะ
ใช่ แต่สุดท้ายแล้วอะ อืม สุดท้ายบอร์ดแมนยูตอนนี้มันยึกยักพอยึกยักปุ๊บนักเตะบางทีมันโลเลนะเว้ยแบบเอ้ยตกลงแมนยูมึงอยากได้ตัวกูจริงปะเนี่ยมึงยึกยักนู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้อย่างที่บอกตอนนี้ความยึกยักมันอยู่ที่แมนยูฝั่งเดียวด้วย
อืม อืม
มันอีลุงตุงนังไปหมด
นักเตะด้วยตัวบาร์ซ่าด้วยที่ยังมีกรณีกันอยู่เรื่องของเงินที่ยังไม่ได้จ่าย
อืม ใช่ อืม
อ่ะก็ตกลงต้องตามต่อนะ
ตามต่อตามต่อตามต่อบอกแล้วว่ามหากาพย์บอกเลยว่ามหากาพย์เดยอง
<laughs> เอออ่ะ